นี่เธอสงกรานต์มาและจ้าที่สนามบินสมุย ว้าว นี่เป็นเบื้องหลังนะคะ เด็กๆกำลังจะเริ่มแสดงแล้วปี 2025 นะจ๊ะ เห็นไหมทุกคนเราก็ต้องมาซักซ้อม อันนี้จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟสมุย ดูผู้ชมผู้ดู แล้วก็นี่อีกโรงเรียนหนึ่งเธอโรงเรียนหนึ่ง อันนี้ผู้หญิงคนสวยนะคะ พี่เก๋เอาขนมมาให้เด็กๆ แล้วก็เชียร์เด็กเสมอนะเนี่ยซ้อมกันสุดฤทธิ์เธอเห็นความตั้งใจไหมเธอนี่คือเบื้องหลังนะเธอนะอลิสเอาเบื้องหลังของน้องๆมาฝาก เอาว่าไปว่าไป
รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง มารักมาเป็นหัวพ่อแม่และป้า
เตรียมพร้อมไหม เดี๋ยวหลังจากอันนี้แล้วเราแล้วนะลูก พร้อมไหมลูกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราค่อยกินขนม ทีมงานคุณภาพ อันนี้โดยครูจ๋านะคะ คราวนี้ครูจ๋า มิสแกรนด์นะคะ ที่สนามบินจะส่งประกวด ช่วยกรุณาไปโหวตด้วย แล้วก็ซื้อน้ำพริกของนางด้วยนะคะคุณเก๋
ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใครๆก็ต้องกลับมา
ตอนนี้โรงเรียนกำลังตั้งแถวแล้วชาวเรา พร้อมไหมลูก พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะเริ่มเพลงใหม่เนาะ
เพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นส่ง
โอ้ยน้องน่ารักแท้เด้อ มาจ้าฉันจะล้มไหมจ้าเธอ <laughs> ตอนนี้เด็กๆกำลังจะเดินไปกินของอร่อยนะ สวยทุกคนสวย ไปกินขนมกันเนาะ ไปกินของหวานน้ำหวานกันจ้า ตอนนี้เด็กๆคือกำลังรอน้ำดื่ม ตอนนี้น้องกำลังรอกินช็อกโกแลต หรือว่ากินชาเย็นไม่รู้นะ ชาไทยจากร้านนาถะนั้นอร่อยอย่างไร ทุกคนว่าลิซ่าก็ดื่มชาไทย เธอนี่ช็อกโกแลต เด็กชอบจริง ชน ปาร์ตี้น้ำหวานความน้ำใจไป โอ้ เต็มที่จ้ะ จากเซนโยเซฟ โอ้ยทำไมหนูกินสองแก้วมันอร่อยเหรอ รีบดูดเลยอะการถ่ายแก้วเด็กเดี๋ยวนี้นะ โอ้ดูดิ ดูดิ พร้อมเสิร์ฟให้กับน้องๆต่อไป สตรอเบอรี่โซดา เด็กคนนี้ตั้งหน้าตั้งตารอจ้า โอเค ชาไทยของแท้ เด็กเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับแล้วจ้า หมดวันกันแล้วเนาะ หมดวันแล้วนะลูก bye bye เด็กๆแสดงเสร็จแล้ว นี่คือเด็ก YG บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะคะ กับหนึ่งวันการทำงานอลิสเซงนะคะ happy มากนะคะ ตอนนี้พามาเดินเล่นดูบรรยากาศนะคะ ข้างๆ boarding gate เขาก็จะมีจัดสวนด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะ เราเดินไปกัน นี่ข้าง boarding gate 1 domestic นะคะ ภายในประเทศค่ะเพื่อนๆ นี่คือเขาจัดเตรียมวันนี้วันที่ 8 เมษายนนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะสงกรานต์อีกวันที่ 12 เนาะ Happy New Year Thailand นะคะของคนที่โกยเด็กมาทั้งวันนะคะ เพื่อนฝูง โอเคเพื่อนฝูง วันนี้อลิสมาทำงานที่สนามบินสมุยนะคะ ก็คือเก็บภาพบรรยากาศตลอดทั้ง Duty on Duty ของอลิสเนาะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเออสนามบินสมุยแล้วเบื้องหลังเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เด็กๆมาที่สนามบินมาทำการแสดงต้อนรับช่วงสงกรานต์2โรงเรียนนะคะ ก็คือวัดบุญธิการามแล้วก็เซนต์โยเซฟเกาะสมุยค่ะ ก็เป็นไงเด็กซ้อมกันน่ารักนะคะ เราก็จะเรียนเชิญโรงเรียนภายในเกาะสมุยมาแบบนี้เสมอโอเควันนี้หมดวันของอลิสแล้ว ก็ขอบคุณทีมงานสนามบินเนาะแล้วก็ขอบคุณงานดีๆ ที่ทำให้ตัวเองได้แบบได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้แบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณคาเฟ่นาถะด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ในสนามบินที่อยู่ขาออกนะเธอ อยู่ตรง meeting area นะคะ อยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์รถเช่านะคะ ไปพักกายาได้ที่นาถะคาเฟ่ขอบคุณนาถะที่ใจดีนะคะ ให้น้ำหวานกับน้องๆนะคะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็ชาไทยค่ะ โอเคอลิสเดินทางกลับแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามอลิสมาโดยตลอดนะคะ นางฟ้าฉาบฉวยในทุกช่องทางนะคะ ทั้ง IG Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ บ๊ายบาย